ครับก็ขอธรรมสวัสดีทุกท่านครับ สำหรับวันนี้เป็นช่วงเวลาเราๆว่าบ่ายสามนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณของ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยซึ่งตั้งอยู่ที่ด่านซ้ายนะครับจังหวัดเลยนะครับวันนี้ ในนามของมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นส่วนกลางก็คือที่ศาลายาพุทธมณฑลนครปฐม พร้อมด้วยผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกได้มา ตรวจประเมินคุณภาพการศึกษาซึ่งเป็นการตรวจภายในเพื่อจะได้ดูว่าโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยนั้นได้ดำเนินการจัดการศึกษา เป็นไปตามมาตรฐาน ของระบบและกลไกการประกันคุณภาพการศึกษาหรือไม่โดยเฉพาะ เป็นการดำเนินการเป็นไปตามตัวชี้วัดหรือตัวบ่งชี้หรือเกณฑ์การประกันคุณภาพการศึกษาภายนอกของสมศ หรือแม้แต่หน่วยงานอื่นๆฉะนั้นในวันนี้คณะกรรมการ ที่ทางมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัยโดยเฉพาะส่วนกลางที่ได้แต่งตั้งท่านผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกภายในที่มีคุณวุฒิและก็มีประสบการณ์ในเรื่องการประเมินคุณภาพการศึกษาและการจัดการศึกษา ระดับ มัธยมซึ่งโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัยนั้นเรามีอย่างน้อยหนึ่งแห่งแต่ในปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ จังหวัดเลยด่านซ้ายแล้วก็ยังมีอีกที่หนึ่งต่อไปซึ่งเป็นนโยบาย ของท่านอธิการบดีก็คือที่จังหวัดลำปางนะครับพร้อมทั้งมีทิศทางนโยบายจะร่วมมือกับโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาในการจัดการศึกษาในการส่งเสริมเรื่องทุนการศึกษา ฉะนั้นในวันนี้คณะกรรมการซึ่งประกอบไปด้วย ผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกและภายในโดยเฉพาะ กองพัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยท่านผอ.ดาวนะครับ ได้ดำเนินการประสานงานแล้วก็มาร่วมสังเกตการแล้วก็เป็นกรรมการและเลขาและผู้ช่วยเลขานุการด้วยฉะนั้นในวันนี้จึงถือว่าทางคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกภายในมาชื่นชมมาเยี่ยมหลังจากที่เรามีการประเมินคุณภาพ ของโรงเรียนสาธิตแห่งนี้ ของมมรแห่งนี้ผ่านระบบออนไลน์มาไม่น้อยกว่าสองครั้งในการพูดคุยกันวันนี้จึงเป็นการลงออนไซต์เพื่อจะได้เห็นภาพว่า นักเรียนนักศึกษานักเรียนของพวกเรามัธยมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหกของโรงเรียนสาธิตนั้นอยู่กันอย่างไรโดยเฉพาะ ที่พักซึ่งตอนนี้ ผู้พูดเองก็อยู่ที่บริเวณ หนึ่งในบรรดาหอพักหรือว่าหนึ่งในบรรดาที่พักของคณะนักเรียนมัธยมต้นจนถึงมัธยมปลายของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยก็จะเห็นภาพอย่างเช่นที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับข้างหลังก็เป็นอีกอาคารหนึ่งของเป็นที่พักของนักเรียนแล้วก็อาคารที่ ผู้พูดกำลังพูดอยู่นี้ก็เป็นหนึ่งในอาคารของที่พักเช่นเดียวกันซึ่งก็เมื่อสักครู่ก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับพี่เนนที่กำลังทำความสะอาด ที่พักอาศัยอยู่ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติในการที่ ต้องเป็นทั้งที่เรียนต้องเป็นทั้งที่พักฉะนั้นก็คือการดูแลความสะอาดการดูแลสุขภาวะจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นฉะนั้น ในนามของคณะกรรมการท่านหนึ่งก็คือกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการที่ทางมหาวิทยาลัยได้แต่งตั้งแล้วก็ได้มาดูด้วยแล้วก็พร้อมทั้งเป็นผู้บริหารท่านหนึ่งในนามด้านการวิจัยก็มามาชื่นมาชมวันนี้มาตรวจประเมินคุณภาพการศึกษาภายในของในส่วนก่อนที่จะมีการตรวจประเมินภายนอกของโรงเรียนสาธิตมมรจึงเป็นการมาดูมาถามมาสัมภาษณ์แล้วก็มาเห็นเขาเรียกว่ามาเห็นจริงๆเพื่อเราจะได้พัฒนาร่วมกันตามนโยบายท่านอธิการบดีที่ท่านให้นโยบายเป็นปฐมฤกษ์ไว้ว่าร่วมพัฒนามมรไปด้วยกันตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมาแล้วก็ขอสื่อสารองค์กรขอชี้แจงขอประชาสัมพันธ์ไปยังทุกท่านและที่สำคัญมากทราบจาก ท่านผู้บริหารท่านรักษาการผอวิทยาผอสาธิตมมรโรงเรียนสาธิตมมรเนี่ยพร้อมทั้งบุคลากรว่าในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นนะครับ กำลังรับสมัครพระภิกษุสามเณรมาเรียนหนังสือโดยเฉพาะทราบในเบื้องต้นว่าปีปีหกแปดเนี่ยจะรับนักเรียนที่เป็นพระเณรที่เป็นพี่ที่เป็นพี่เณรนะครับมาเรียนในระดับมัธยมเนี่ยไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า ท่านฉะนั้นก็คือญาติโยมท่านใดที่มีลูกหลานหลวงพี่หลวงน้าเจ้าอาวาสพระสังฆาธิการ ที่มีพระเณรที่มีพี่เณรที่อยู่ในวัดวาอารามอยู่ในการดูแลของท่านสนใจจะเรียนระดับมัธยมมัธยมหนึ่ง สอง สาม สี่และห้านะครับพร้อมในที่โรงเรียนสาธิตมมรแห่งนี้ก็ขอได้ติดต่อประสานงานนะครับเพราะว่าเท่าที่ได้ฟังจากครูบาอาจารย์ผู้บริหารได้สื่อสารองค์กรมาให้ทราบก็ถือว่าเป็นที่ชื่นชมยินดี ดูจากวันนี้ที่เรามาดูพื้นที่ที่เรามาดูการศึกษามาดูหลักสูตรมาดูการดำเนินการมาดูเอาเขาเรียกว่าดูตั้งแต่ input process output outcome โดยเฉพาะได้เห็นหน้าตาพี่เณรที่ยิ้มแย้มแจ่มใสก็แสดงให้เห็นว่ามีความสุขดีฉะนั้นก็คาดหวังว่าถ้า ทุกท่านที่มาเรียนหนังสือที่นี่ก็จะมีความสุขกายสุขใจก็ขอธรรมสวัสดีขอเจริญพรขออำนวยพร